จะเป็นยังไงถ้าเกิดใช้ผลมังกรไปตีโรงงานจะได้ผลมังกรหรือเปล่าไปดู มาครับทุกคนตอนนี้โรงงานก็ได้เกิดแล้วนะครับ ซึ่งเราก็มีเวลาแค่ ห้า นาทีเท่านั้นในการตีโรงงาน เชื่อกันว่าถ้าเราเอาผลไหนไปตีโรงงานจะได้ผลนั้น คลิปที่แล้วนะที่พี่เคยเอาผลคิซึเนะมาตีโรงงานก็ได้ผลคิซึเนะจริงๆเว้ยคนดู เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคลิปนี้เอาผลมังกรมาตีโรงงานจะได้ผลมังกรหรือเปล่า นี่ครับเราจะใช้แค่ผลมังกรตีเท่านั้นนะครับเราจะไม่ใช้ skill ดาบจะไม่ใช้ skill หมัดแล้วก็ skill ปืน ใช้แค่มังกรเท่านั้น แล้วตอนนี้ครับหลอด fury ของเราก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาแปลงร่างเป็นมังกรกันดีกว่ามาเอาเว้ยคนดูพี่แปลงร่างได้แล้วว่ะแล้วลองใส่ skill ครับผมกดค้างนะกด C ค้างจะเป็นไงไปดู ปล่อยขึ้นครับปึ้ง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 โอ้โหโอ้โห damage สองหมื่นจะสามหมื่นไหมโอ้โหสองหมื่นสี่ถือว่าโกงอยู่นะ และจังหวะนี้โรงงานจะแตกแล้วสามสองหนึ่งผลมังกร เฮ้ย ผลมังกร เฮ้ย ได้ผลมังกรจริงทุกคน เฮ้ยลิศเองอยู่ปะน้อง
อยู่อยู่พี่อยู่
เองมาดูนี่ดิพี่ได้ผลมังกร
ไหนโอ้ยเอาดีๆเฮ้ยพี่ผมผมขอได้ไหมพี่ผมผมขอได้ไหมพี่ผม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 อยากเล่นมานานแล้วพี่ผมแบบไม่มีมังกรใช่เลยพี่ผมขอได้ไหม
พี่ไม่ให้ พี่เก็บไว้ให้สาวดีกว่า เฮ้ยนั่นไงนั่นไงสาวมาแล้วเว้ย ให้สาวดีกว่า ไหนว่าสาวไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย เอา
เฮ้ยเอาเฮ้ย
อะไรอ่ะ เฮ้ย <laughs> สาวไปไหนแล้วลิศเฮ้ย
โอ้ย นี่เมื่อกี้พี่บอกว่าพี่จะให้หนูเหรอ
อะอะไรอะอะไรครับ
หนูขอได้ไหม
อะไร ฮะ ขออะไรครับ
หนูหนูขอมังกรอ่ะพี่พี่บอกว่าพี่จะให้สาวอ่ะพี่จำหนูไม่ได้แล้วเหรอ
อ่ะ เออเออจะยังไม่ได้ครับ ผิดคนแล้วครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วเว้ยเฮ้ยลิศเก็บแล้วเว้ยกูเก็บเข้าคลังแล้วกูไปแล้ว
โอ้ย โอ้ยพี่ขอหนูขอได้ไหมคะเอาผลมังกรหนูมา
กูไม่ให้